เอ้าทำไมเครื่องนั้นมันดับเนาะโอเค พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาละเมื่อได้เสร็จปั๊บ แอดเรารู้ได้ยังไงว่าตัวนี้เป็น HD ครับผม
ดูสายแพร
ครับ
นะครับตัวนี้เป็น
กี่ pin นะ
30 pin
สายแพรเป็น30 pin นะครับสายแพรเป็น30 pin
30 pin
30 pin นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ฉะนั้น30 pin ตัวนี้คือ HD
ครับ
คือ HD เอาละเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วแอดนะครับเริ่มทำการสาธิตครับ
อันนี้ผมจะ
เกี่ยว
test เลยนะ
ตอนนี้ผมยืมร่างก่อนนะผมยืมร่างก่อน
ที่สายแท้นะ
นะยืมนะครับ
อืม
กดแค่สายแพรจอนะ
ปลดแค่สายแพรจอสายแพรตัวนี้เราเรียกว่าสาย LVDS นะครับเราเลือกสายเบอร์อะไรครับตอนนี้ลองดูครับ
ตัวนี้เป็นสายเบอร์3
เบอร์3นะครับเบอร์3นะครับเป็นลักษณะของหงายเนาะ
หงาย
หงายนะครับ
กินเยอะ
ไฟอยู่ด้านขวานะครับเบอร์3นะครับฉะนั้นเราต้องหาความชำนาญนะครับว่าสายแต่ละเบอร์มันทำยังไงนะครับ
ครับ บอร์ดนี้ jumper จะอยู่ที่5 โวลต์อยู่
ครับ
ไปเลี้ยงจอ12 โวลต์นะต้องได้
หยิบบอร์ดของเราขึ้นมาดูครับหยิบบอร์ดของเราขึ้นมาดู หยิบบอร์ดของเราขึ้นมาดูครับ เราจะเห็นตรงบริเวณสาย jumper ของเรานะครับนะสาย jumper นี่ครับตรงนี้นะครับเห็น jumper อยู่ตรงนี้นี่ครับเราดู มันจะมี 3.35 โวลต์แล้วก็ 12 โวลต์อยู่ใกล้ๆกับไดโอดครับอยู่ใกล้ๆกับไดโอดนะครับอยู่ใกล้ๆกับไดโอดแอดเราย้าย jumper ไปที่ไหนครับ
ไปที่12 โวลต์
12 โวลต์นะครับเราจะย้าย 12 โวลต์ดูของจริงด้วยนะครับ ดูของจริงอยู่ใกล้ๆไดโอดนะครับดูของพวกเราทุกคน นะครับมันจะเห็นนะครับนะ ลองถอดออกมาจ้ำดูนิดนึงครับลอง
จำห้าวนไว้แล้ว
ย้ายไปแล้วใช่ไหมครับ
จำห้าวนไว้แล้ว
เราย้ายไปที่ 12 โวลต์ ย้ำซอฟต์แวร์โอสวัสดีครับท่านทองครับโอ้โหรูปหล่อเหมือนเดิมเลยไปกินสมุนไพรอะไรมาหน้าตาถึงเปรี้ยวเฟ้าขนาดนี้ครับ
12ไงมีปะ ใหญ่
คิดถึง
ห้องใหญ่ห้องจะได้ใหญ่
วันเวลามันผ่านเนาะ
อ๋อเหลือเกี่ยวไปเลยนี่เราไปเนี่ยมึงนะ
หลายๆ
เราพอ
เอาเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราย้าย 12 โวลต์แอดยังไงต่อครับนำสาย LVDS เสียบเข้าไป
ไปอย่างนี้
ดูนะครับสาย LVDS เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับนะทุกคนดู
นี่เวลาเขาจอสูงไป
นะครับ นี่นะครับตอนนี้สายคีย์เอาคีย์สักหน่อยหนึ่งไหม
จอถ้าจอน้อยสูงไปที่ใส่
นี่ครับ
จอนี่เขา12อยู่ที่จอเขา เกี่ยวกับจอถึงไปตรงนี้ 5 โวลต์ 3.3 3,000จะเป็นจอน้อย ได้พอที่จอนะ
ตอนนี้นะครับเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปพอดับ
ผมจะเสียบสายคีย์เข้าไปสายคีย์ครับคีย์ทุกคนมาได้นะครับแอดคีย์ตัวนี้เป็นแบบอะไรครับ SK ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็น V59
ใส่เป็น
V59
ย้ำนะครับสายคีย์ตัวนี้มีอยู่2แบบ เขาจะชื่อว่า V59 กับ SK03 V59 กับ SK03 บนโลกใบนี้ใช้แค่2แบบนะครับดังนั้นเวลาเราไปซื้อเรื่องบอร์ดแปลงอะไรที่มีอยู่เนี่ยต้องดูก่อนว่ามันใช้กับ SK หรืออะไรต่างๆไหมหรือ V59 ตัวนี้เป็นของ V59 เวลาเราซื้อตัวนี้มาปั๊บเนี่ยเราเอามาใช้สำหรับการอัพนะ แล้วเวลาส่งให้ลูกค้าเราสมควรให้ไหม ไม่สมควรนะ
เวลาเราแปลง
ครับเวลาเราแปลงก็คือแค่อัพเฉยๆเพื่อสมาชิกจำไว้ดีๆนะตัวนี้เราซื้อเนี่ยแค่ประจำกายของเรานะเอาไว้สำหรับอัพเฟิร์มแวร์อัพเสร็จก็ดึงอะไรครับดึงเก็บไว้ เพราะว่าเราต้องจำจากของจริงเนี่ยให้ลูกค้าดู เราต้องไปดึงรีโมทจากข้างในเครื่องน่ะมาเพื่อให้มันพอดีแต่ตัวนี้คือเอาไว้สำหรับลอง นะครับไม่จำเป็นต้องติดไปให้ลูกค้านะครับ บางคนขี้เกียจหาขี้เกียจเดินสายซื้อแบบนี้เลยนะครับแล้วเอาตัวรับรีโมทไปแปะให้ลูกค้าเลยจบ อะไรก็คนมีตังค์ดูดีตลอดนะแอดนะคนมีตังค์จะดูดีตลอดนะครับ เมื่อได้เสร็จปุ๊บปรากฏว่าออกมาเลยไหมแอด ออกมาเลยนะครับครั้งแรกเปิดปุ๊บภาพจะเป็นตอนแรกมันจะไม่เต็มจอหรอกตอนแรกมันจะไม่เต็มจอนะทุกคนจะไม่ต้องตกใจนะครับแต่พอเรามาปรับเป็น 16:9 ใช่ไหมครับ 16:9 เพราะว่าภาพมันจะเป็น 4:3 นะไม่ใช่อีทเฟสหรือไปปรับเข้า service หมดไปปรับพอไม่มีแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ปรับออกมา ถ้าเป็นแบบนี้จอดีไหม
ตอนนี้ดูแล้วน่าจะจอดี
น่าจะดีแต่เป็นที่กักนะครับทีนี้เราดูครับตอนนี้ panel ของเราอยู่ด้านบนดูดีๆนะเพื่อสมาชิกดูนะครับ T-bar อยู่ด้านบน หัวขึ้นเป็นยังไงครับตั้งไหม หัวมันตั้งคือถ้าหัวตั้งตรงนี้ย้อนกลับไปดูที่หน้าหนึ่งใหม่ครับ จากตัวนี้หน้า67ไว้เหมือนเดิมนะหน้าอันนี้เหมือนเดิมแล้วก็กลับไปดูที่หน้าหนึ่ง หน้าหนึ่งเรื่องราว นะครับหน้าหนึ่งเนี่ยเอาสอดไว้ หน้าหนึ่งจะเห็นว่ามีรูปคนอยู่ มันจะมีหัวขึ้นหัวลงเห็นไหมครับมันมีรูปหัวคำว่ารูปหัวตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจากบอร์ดเทปที่พวกเราได้กันทุกคน สมมติ ตัวนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนของ โตชิบ้านะครับโตชิบ้าเนี่ยเราจะมีการพิจารณานะ T-bar ยาวหรือสั้น มีติ่งข้างหรือไม่ ถ้ามีเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวขึ้นหรือหัว ลงต่อจากนั้นท่านเลือกเบอร์จออะไรก็ได้มาใส่นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจำไว้ดีๆว่า จอที่เรานำมาเปลี่ยน มันมีแค่2ยี่ห้อเท่านั้นเองที่เข้าโหมดไปปรับหัวได้ นั่นก็คือ LG กับ Samsung นอกนั้นเจ้าอย่าหวัง นอกนั้นเจ้าอย่าหวัง ฉะนั้นการที่เราเลือกตัวนี้จึงทำให้มันใกล้เคียงกับการที่เราตีกอล์ฟไปใกล้หลุมมากที่สุด แล้วปรับอีกนิดหน่อยก็เข้าเลย ยกตัวอย่างตัวนี้นะอันนี้ T-bar อยู่นี่นะครับหัวมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าถ้าเราดูในรูปก็คือหัวลง เราสังเกตดู T-bar ครับ ในหน้าที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่งหัว ชี้ไปทาง T-bar ไหม ชี้ไปทาง T-bar นะครับก็คือเนี่ยคือจะคล้ายๆกับตัวนี้ ถ้าเป็นรูปอันที่สองก็คือเราใส่บอร์ด test แล้วหัวจะต้องเป็นไงแอดชี้ลงชี้ลงผมไม่ได้เน้นว่าป้ายโลโก้อยู่ไหนนะผมต้องดูจาก T-bar หรือ T-con T-bar หรือ T-con นะเพื่อนสมาชิกนะ ฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็คือหัวชี้ทาง T-bar เบอร์หนึ่งใกล้เคียงเนาะเบอร์สองก็ใช่ เบอร์สามเบอร์สองหัวลง เบอร์เจ็ดหัวขึ้น แต่ตัวที่สังเกตนะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกอันนี้เป็นคร่าวๆเฉยๆนะมันยังไม่ได้เข้าเชิงลึกนะ ปรากฏว่าเบอร์หกมีติ่งข้างนะแอดมีติ่งข้าง ฉะนั้นเรามาดูว่าไอ้ T-bar ถ้ามันแคบหน่อยนึงเราจะเอาตัวอะไรเนี่ยเราจะเริ่มตัดสินใจได้แล้วเราจะมองออกว่าฉันจะซื้อเบอร์นี้แหละ เพราะในตลาดเขามีขายหมดครับ ปัญหาน่ะ พอเราไม่ได้มาอบรมนั้นเราก็จะถามว่าผมมีซัมซุงใช้กับจอเบอร์อะไรครับจัดให้หน่อย จัดให้หน่อยพอเขาจัดผิดมึงจัดมาผิดนะเขาก็บอกว่ากูมีหน้าที่ขายมึงบอกอะไรมึงก็บอกมาดิคือแบบมันต่างคนต่างแย้ง นะครับต่างคนต่างแย้งแต่วันนี้เราจะไปแบบมืออาชีพ เราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บต่อให้มันจอแตกแค่เห็นหัวแพรมๆเท่านั้นเองนะ เรารู้เลยแรกๆก็เป็นแบบนี้แหละหลังๆปั๊บชำนาญไหม ชำนาญครับ ซ่อมทีวีแรกๆก็ใช้วงจรเนี่ยพาไล่ไปหลังๆเนี่ยจำได้แล้วพอเอาอยู่นี้ไปเท่านี้จิ๊บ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 ตอบฟันธง ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพมันก็จะเกิด แต่วันนี้มันไม่มีเครื่องมือปรุงแต่งครั้งแรกไง ให้เราจะได้มีทางที่จะเดินไปไง ทางที่จะเดินไปและมันมีความพิเศษยังไงรู้ไหม จอเก่าอยู่ที่บ้านที่เรารื้อเก็บไว้ นายเอาไปรื้อมาตรวจเลยนะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าหัวขึ้นหัวลงหัวลงโอ้โหวันหลังจัดยาชุบลงได้เลย ไม่ต้องไปนึกว่าเบอร์นี้แทนเบอร์นี้ได้ไหมนะครับนั่นมันอดีตไปเลยนะครับ เราสามารถเอาจอเก่าที่อยู่ในร้านของเราที่มีอยู่เอามา test แล้วมาเขียนไว้เอง พอไปเจอตัวเสียตัวใหม่ดัดแปลงได้ครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการโชว์การดัดแปลงให้ดูนะครับมีการโชว์การดัดแปลงให้ดู ว่าวิธีแปลงจะเป็นยังไง นะครับยอดเยี่ยมไหม มีอะไรจะซักถามไหม
นี่ก็ว่ากันครับ
ไปเอาของเก่าอยู่ที่ร้านของเรานะที่เป็นจอ
เทียบตัดเอาเลย
ที่มันเสียอยู่ที่มันเครื่องเสีย
เห็นได้ไหม
เอาตัวนี้ไป test นะเอาตัวนี้ไป test
บาง เบอร์บางเบอร์
นะครับนะเอาไป test
บางเบอร์เนี่ย
ที่จินตนาการออกไหมครับ แต่แท้
มันเหมือนกัน ถ้าเขาทำสักครั้งหนึ่งก็จบอ่ะ ในการทำอยู่นะ
ของดีนะ
แล้วมันตัวที่ได้
ต่อไปนี้หลังจากอบรมเสร็จปุ๊บจะวางบอร์ดไปซีซัวนะครับหายนะครับ
ที่เดิน
นักเรียนออนไลน์ นักเรียนภาคปกติใช่ไหม
แมงโหนที่เขาจำพันหนึ่ง นะพันหนึ่ง
เอาแล้วเมื่อได้เสร็จปุ๊บแอป พอได้เสร็จปั๊บนะครับพอเข้ามา จำไว้เลยนะครับแอปตัวนี้เนี่ยมันจะถูกเซ็ตค่าเอาไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
มันจะเป็นตัวชี้บ่งเลยว่าบอร์ดตัวนี้มันปรับปรุงอะไรไม่ได้
นี่ ไป บวก
มันได้ยังไงออกมามันก็คือค่า default แท้เลย มันต้องมีการเข้าโหมดเนี่ย
ผ่านวิทยุต่อ
ต้องมีการเข้าโหมดนะครับดังนั้นก่อนที่จะเข้าโหมดแอดมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อันนี้เราจะเข้าโหมดไปปรับ
ไปปรับระบบเนาะฉะนั้นหน้า70ครับหน้า70
ไปเช็คขนาดจอใช่ไหม
ไป เซตขนาดอะไรก็ได้นะครับนะไปลองให้คีย์โหมด
เดิม
เดิมๆครับ
พูดเสร็จนะครับเป็นเดิม
นะครับ
กลางอยู่
ทีนี้นะครับนะผมถามก่อนใครไม่เคยเข้า service mode บอร์ดแปลงเลยยกมือครับ ยอดเยี่ยมเดี๋ยวผมจะเปิดโอกาสนะครับแล้วผมจะถ่ายรูปผ่านโซเชียลนะครับโดยผ่านผู้ช่วยของผมทั้งสอง นี่คือการเข้าโหมดการเข้าโหมดกับการเฟิร์มแวร์แยกออกคนละ section
ไม่ไหล
การเฟิร์มแวร์ก็คือทำให้บอร์ดมันรู้เรื่อง การเข้าโหมดก็คือการเข้าไปปรับค่าต่างๆค่าพารามิเตอร์ของมัน
มันเริ่ม
ฉะนั้นเราจะแยกเรื่องนะครับเราจะแยกเรื่อง ฉะนั้นบอร์ดตัวที่เรา test ตัวนี้ไม่สามารถเฟิร์มแวร์ได้โดยผ่านกระบวนการ USB แต่มันสามารถเฟิร์มได้โดยการถอด IC MEM SPI flag มาเข้าเครื่องก๊อปได้ กรณีมันหลงระเบิดระเบ้อ มันก็ผ่านกระบวนการอีกช่องทางหนึ่งได้
นี่หลงให้
พอมาแบบนี้เสร็จปุ๊บต่อไปก็คือการเข้า Factory Mode จำไว้ดีๆนะเพื่อไปปรับค่านู่นนี่นั่น
ตกขึ้นมา ตกได้ก็ต้อง เอา ตัวที่ไว้ใจ
TV จีนทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลย
นั่นไป เหมือนเดิม
อ้าวแอดลองเข้าแบบสาธิตให้ดูก่อนนะครับเราดูแล้วหน้า70นะครับเขาบอกว่าอะไรครับกดอะไรครับ
กดเลยครับกด
Input
input
1147นะครับอ้าวกด Input 47นะครับ
input นะครับขึ้นมาหน้านี้
Input ขึ้นตัวนี้นะ
ครับแล้วก็กดตัวเลข1147นะ ก็จะเข้ามาหน้านี้
ครับเห็นไหมครับ
ตอนนี้มันจะลางๆอยู่
มันจะลางๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะปรับค่าไม่ถูกดูนะครับแอดจะปรับให้ดูก่อน
ผมมาที่ Panel Control นะครับ
Panel Control อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ
ครับผมเราจะปรับให้มันเป็นปกติแล้วครับตอนนี้ที่กลางอยู่
ตอนนี้ไปที่กลางอยู่นะครับไปที่ตอนนี้ IT อยู่ที่เท่าไหร่นะ
ข้อแรกนะ
IT 3เลยที่
ข้อแรกในโหมดก็จะอยู่ที่เลข3
2ข้อแรก TI หมด เลข3นะครับตอนนี้ default นะ
ครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
ครับ
ครับ
อันนี้มาที่ 4
นี่คือปกติแล้ว
จับหลบๆกันหน่อย โอเค
ครับ
เลื่อน4นี่คือปกติแล้วเนาะ
ปกติแล้ว
นะครับลองมาดูได้ว่าไอ้โหมดที่เข้าจะเห็นขึ้นสวยขึ้นไหมตรงนี้ หมายถึงว่าไอ้ตรงตารางใน panel
เมนูเก่า
ครับ นี่ครับเห็น ทีนี้มันจะชัดขึ้นแล้ว
มีไหมเหนือมันน่าจะมี
ฉะนั้นการเข้า Service Mode นะครับผมจะขอนะครับนะอาสานะครับคนที่ไม่เคยทำเลยมาลองดูซิวิธีกดก็คือ continue นะไม่ใช่เข้า input แล้วไปกินส้มตำจานหนึ่งแล้วก็มาหนึ่งแล้วก็เดินไปอีกมาโอ้ไม่เอาจ้านะครับ input 1147 continue ต่อเนื่อง แล้วเข้าต่อจากนั้นวิธีออกให้กด exit ลอง exit ดูนะครับนะ first time ครับครั้งแรก เชิญผู้ที่สงสัยนะครับเดินออกมาครับผู้ช่วยผมอยู่ตรงนี้ครับเชิญครับ มาเลยครับมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับผมเชิญเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะครับ
ที่ผมเคยแต่งอัน นี่ใช่ไหม ผมเล่น
ตอบตัวเลข
สองสอง แต่ง
4 7 สังเกตเวลากดไปจะต้อง
แบงค์ติดหล่นนะ
แต่งซุป
1
เอาไปขายแต่ง
4 7 โอเค
ครบหน่อยเราจะได้
เข้ามาหน้าโหมดเมื่อกี้นี่มันอยู่มันขี้กากใช่ไหม ขี้กากมันอยู่การปรับขี้กากอยู่ที่
กี่สิบซื้อ
panel control
เป็นบนกันนะแต่งแต่ถ้าแต่งนะ เครื่อง
ขี้กาก
มันต้องซื้อ ได้เจอ12คน แต่งถ้าสายไฟเขาก็ ก่อนจะแต่งเขาต้องไปเปิด ไอ้หลอดไฟให้ติดก่อน ต้องไปหาวิธีเปิดอะไรถ้าเปิดได้ บอกว่าไม่จะอบรมด้วยกันนะผมว่ามันซื้อมาไหนซื้อมา ซื้อมาแล้ว อันนั้นปีได้
ถ้าเขาจะเอาแต่งเนี่ยเขาต้องซื้อดินไลท์ก็
รุ่น579V อย่างที่เขาเรียก รุ่นนี้ผมว่ามันเป็นได้ร้องกับกันมันเหมือนกันนะ Data ชิปยิงพิมพ์เลยจอด้านหลังที่ ผมนะ
กูเกินแบบ
เกินแล้วมันจะออกมาจอเบอร์เนี่ย
กินไฟ
มันกินไปซ้ายไปขวา ถึงที่โลก เข้าใจว่ามัน เดี๋ยวมันเนี่ย ของอย่างเดียว นี่แต่งของมัน ของ ผมนั่นหนึ่ง ที่ ที่สอง แต่งมาจากต่างบ้าน
โอ้ ผมว่าเป็นที่เนาะ จริงๆที่สายนี่เดี๋ยวในสายนี่จอสิ่งไหน
จริงนี่บอล สายนี่มันจะยากนะสายมันขึ้นยูทูบเลยนะ ใต้ไปขวาไปเพียงเอาเจอใน พูดวัดนะจอ จากนี้ขึ้นไปปุ๊บมันจะเป็นจอย้อนตกจอที่บาร์มันจะมีไฟใต้ไฟขวา ใต้เปิดขวานั่นนะ เออ ไฟมันจะ นี่ มันจะเข้าใจ
เราได้ยื่นแบบนี้ได้ส่วนสองมันก็ต้องง่ายสักอย่างแล้วแต่เชื่อถ้ามันจะเป็น12กับ12
22 3
3 5 3 5นั่นจบแล้วครับเขาไม่ได้ที่ จอใต้คอยนั่นหนัก
ถ้าใส่พิษจะเข้า
จอเสียเลยก็
ใช่จะเป็นสัญญาณ สัญญาณอย่าง ไปใช่มันจะมามี เป็น1 2 3 4 เกิน5
ครับผม เราจะอนุญาตให้อีกประมาณ5 นาทีท่าน
แล้วก็จากนั้นมันจะเป็นอย่างที่เป็นสัญญาณให้สัญญาณ
เราพี่ ว่า
ไป
ไม่ได้หรอก
1 2 3 4ถ้า
ผมยังเขียนเลย สำหรับมือสมัคร
ไป 3 4
เหมาะสำหรับ CRT
เ
2001 890 คนซื้อตัวนี้ผมก็ยังเขียนนะบอกว่ามันไม่ได้
คือไปใส่อันนี้ไปใส่ไปสองสี่
โอ้
ใส่
คือจริงๆผมจะเขียนบอกเลยถ้าเข้าไปมันจะบอก ออนไลน์ CRT หรือ LCD LCD เพราะว่า CRT ผมจะบอก
อ๋อ ถ้าใส่ไปสองโคกี่หุ้น
แต่ว่าเราเขียนชัดเจนว่า
แต่ไฟกี่หุ้นเสียไฟกี่หุ้น
มือสมัครเล่นใช้สำหรับ
จอเสียไฟกี่หุ้น
CRT
จะบอก
2010 2010 ก็พอเพราะว่า 10 กับ 13 เนี่ยคุณสมบัติตัวเดียวกัน
ที่ราคาคนเขารู้ว่าตอนนี้เสียไฟเท่าไร
13 มัน 1,200 อันนี้มัน890
ใต้ขวานี่ว่องยากมันเคยได้ เดินไป12 โวลต์ ว่าตับนี้ไปขึ้น3 โวลต์
นะครับสักประมาณ
แล้ว
3 นาที
ขึ้น5 โวลต์
สองคนเหรอ
เสียไฟขึ้นนี่จอนะ
มันจะเล็กมันจะ
ไฟ3 3 โวลต์ใจ 12 โวลต์
สอง นี่ไง ไม่เป็นไร
LED มันจะมีบอก
เพราะไอเนี้ยมันจะเท่ากัน
ในเป็นเส้นใด
ไอ้ 30 มิลเนี่ยมันเปลี่ยนที่หัวนี่ มันไม่ได้เปลี่ยนที่หัว ผมรู้สึกว่าแอร์ไม่เย็น
แสงหัวดีเลยดิ เรียนงานนแล้ว
แอร์มันมา
ไป
โอเค
แอร์มัน
เทียบกับว่ามันมอเตอร์มันลงมา
5 โวลต์
มีไฟ
ที่การประหยัด เอานะครับเหลือเวลา
ครับ
2 นาที2 นาที
ก็คือสมมติก็ได้นะ
2 นาที
ครับ
นะครับเราอนุญาตให้อีก2 นาทีนะครับ จะได้เดินหน้าต่อไป สายของใครนะครับเอาลองเอาเสียบดูนะมันอาจจะยืด นะครับสายนี้ลองเสียบเข้าไปนะครับมีเยื้องๆลองดู มันมีบอกอยู่นะ
นะครับ บอร์ดตรงไหนที่ว่า
เดี๋ยวจะบอกต่อไป ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆ แต่ละตัวนะครับบางตัวจะมีการเยื้องๆนะครับ ที่เราเสียบนะครับบางจุด รูไม่เต็มถ้ารูเต็มโอเค ถ้ารูไม่เต็มให้ดูมันจะว่างไว้ตรงนี้ หน้า67นะครับกรณีเสียบสายแล้วรูไม่เต็มนะครับหน้า67นะลองเสียบตัวเองดูถ้ามีอะไรจะได้ถาม67 double scan นี้สิมันขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ นะครับ พวกนี้ออกมาเป็น double scan หมด ถ้าเกิดว่าเป็น HD มันจะเป็นซิงเกิลโอ้ไม่ใช่ double scan อันนั้นมัน120 120 โวลต์นี่คัมภีร์เล่มสีแดง
ต้อง
นะ
แปลง ต้องต่อต้องได้ที่ แต่ถ้าเป็น LED อ่ะ
จะเห็นว่ามันมีการเยื้องเห็นไหมสำหรับคนที่เยื้อง
มันจะมี ออกมามีไฟหนึ่ง
นะครับกรณีที่มันมีรูว่าง
LED มันจะต้องมีตัว ฮะ สำหรับเปิด LED แล้วมันจะมีค่ามีผลคลิก
ที่ลองเสียบคีย์ดูไหม ถ้าคีย์มันตัวเนี้ยมัน
แล้วเขาบอกเข้าใจเนี่ยตัวนี้มันจะต้องไป
ไม่ต้องหาได้ จากถ้าจริงก็คือโอเค มีสองรุ่น นะครับของเราเต็มยังทางท่านเต็มอย่างเดียว ของพี่เห็นยัง
ผมไม่ได้มีสายครับ มาทีหลังครับ
เอามา
ครับการเดินไปเอาให้หน่อยนะครับ
แต่ไม่เป็นไรหน้า67นะ
ครับครับรู้ครับ
เอาละนะครับเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันตัดออโต้เนาะแล้วมัน อ๋อเหรอ
นี่เป็น
ดับดีดับบ่อยๆไม่ดีนะ
59 มัน 59 วีนะเอาไปเนี่ยมันมีอย่าง
อ้าว
มีสามมีสองมี ถ้าตัวนั้นเนี่ยมันมีสาม ครบหน้าครบหน้ากับหลังก็ถึงได้ 59วี
สองรุ่น
นี่ไปพอนี้
สามนั้นสามยังไงแบบล้างยักษ์แบบ
ครับเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วการเข้าโหมดเราเห็นแล้วนะครับที่วัชรศักดิ์ครับ แอร์ตรงนี้บอกเขาบอกว่าลมมันหายมาหรือยังโยม นะครับ มันเหมือนแอร์ไม่เข้ามาเนี่ยมันเพิ่งมาป่ะเนี่ย มันเพิ่งมาหน่อยๆละ ผมคิดว่าไปสักพักหนึ่งเลย นะครับ ยังไงฝากพี่เดินดูหน่อยนะ เริ่มมีลมมาแล้วนะ โอเค เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถใช้คีย์นะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับนะตรวจสอบได้คีย์นะครับนะของบางท่านนะครับนะอาจจะใส่แล้วมันมีการเยื้องหน้า67นะครับถ้าใส่เต็มก็คือผ่านถ้าใส่เยอะก็คือให้เป็นฐานหนึ่งเขามีการเขียนเอาไว้อยู่ นะครับอันนี้หน้า67นะครับหน้า67บอร์ดตัวนี้นะครับนะเราก็จะได้เห็น การเข้า service mode ตัวนี้นะครับนะหลังจากที่เราได้เสร็จปั๊บเนี่ย นะครับ เมื่อได้แสงออกมานะครับเรามาดูหัวข้อที่5นะครับนะเขาจะบอกว่าเมื่อแสงออกมาแล้ว นะครับแสงออกมาแล้ว ให้ดูว่า1หัวตรงหรือไม่หรือหัวกลับ ให้ดูจากแผง T-bar เป็นหลัก เหมือนกับที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับ2สังเกตว่าภาพขี้กากหรือไม่ ถ้าขี้กากเมื่อกี้ก็ปรับ IP mode นะครับให้ไปปรับในซอฟต์แวร์3มีการแตกเป็นเส้นหรือไม่ นะครับ หากไม่มีก็แสดงว่าจอดีใช้ได้ ความหมายนะครับสมมติว่าเรากำลังซ่อมสิ่งหนึ่งปัญหาใหญ่เลยนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือเก่งไม่กลัวกลัวหลง สองก็คือการตีอาการไม่ขาดเนี่ยจะทำให้เราซ่อม LCD เนี่ยนับวันจะเข้าเนื้อ คุณคิดดูว่าคุณซื้อเมนบอร์ดมา1,000 กว่าบาทเนี่ย เราผิดพลาดสักวันหนึ่งสัก2เครื่อง3เครื่องนี่นะหรือเดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันสูญเสียไปเยอะนะครับ เลิกปลอบใจตัวเองได้แล้วนะครับสั่งอะไรผิดสักวันหนึ่งเราจะเป็นร้านขายอะไร นะครับไม่เอาแล้วนะครับ มันไม่มีความแบบว่าเปิดช่องว่างตรงนี้ให้นะ เวลาเราอยากจะให้มีเงินเหลือมีเงินเก็บนะครับเราอย่าคิดเฉพาะรายได้เพียงอย่างเดียวนะต้องลดเรื่องของรายจ่ายลงไป เพราะว่าขวานเล่มนี้มันฟันด้ามของมันเองไม่ได้ก็ตัวนายไม่คุมตัวนายไงนายไม่โทษตัวนายไงปัญหาคนอื่นดุจดังภูเขาปัญหาตัวเราเท่ากับมด คือปัญหาตัวเองแบบง่ายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว สบาย แต่ของคนอื่นนะโอ้โหตีโพยตีพายตั้งแบบงานงอกเลยอะนะซึ่งตรงนั้นแหละคือปัญหาของขวานนะที่มันไม่รู้จักตัวมันเอง ดังนั้นอาการเสียตัวนี้นะครับจำไว้ดีๆว่ามันสอนเราถึงขนาดว่า อย่าคิดเฉพาะคุณจะต้องตั้งหน้าตั้งตาทำเงินมาเยอะๆ คุณควรที่จะไปพิจารณาว่าจ่ายน้อยๆหน่อยนึง อันไหนที่ไม่จำเป็นก็หยุดยุติไปก็ไอ้เรื่องที่มันซ่อมผิดไอ้ที่ซื้อมา3ตัวแล้วใช้ตัวเดียวอีก2ตัวหายลดลงสินะครับลดลงสิคุณก็จะเห็นนะครับว่ามันไปได้ เอาละเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมนำจอภาพมาให้ดูนี่คือจอที่เราสำหรับใช้สำหรับขายจอขายจอ test หรือเอาจอของเก่าๆอยู่ที่ร้านของเราอะรื้อออกมาเพื่อที่จะ test เอาเก็บไว้ในชั้นแล้วล่ะต่อไปนี้ฉันจะมีจอของฉันเองเบอร์อะไรก็ได้ฉันไม่รู้เนี่ยเบอร์เนี่ยฉันเอาของพานาของชาร์ปมาแต่ใส่เครื่อง test เข้าไปแล้วฉันรู้แล้ว จอตัวนี้กินไฟกี่โวลต์หัวกลับและมันเป็นแบบไหนคีย์บาร์สั้นยาวเราก็สามารถนำมาประยุกต์ได้ทันที ย้ำอีกครั้งหนึ่งจินตนาการเหนือความรู้นะครับบางครั้งมีความรู้เอาตัวไม่รอดนะครับแต่บางคนเอาตัวรอดแบบไม่มีความรู้นะครับพวกศรีธนญชัย บางทีช่างนะซ่อมเก่งมากหัวฟุกหัวฟูอยู่ในร้านแต่คุยกับลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้าไม่ชอบนะแต่บางคนแต่งตัวสะอาดเห็นไหมเจ้าบ่าวหมื่นล้านโอ้เจ้าสาวแม่งห้าแล้วโอ้กูละงานเนาะชีวิตเลย นะครับนะผมบอกเสมอนะว่าเอ๊ะมึงอย่าทำอย่างนั้นนะวันหนึ่งหล่อมึงอย่าทำอย่างนั้น นะครับนะ แล้วก็ให้เราเห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะประยุกต์ของเราออกมาใช้งานได้ดึงสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าเดสก์ท็อปก็คือทีวีที่กองเยอะๆเอามาชำแหละเอามาทำและวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะแถมให้อยากจะแถมด้วยใจจริงๆแอดครับวันนี้ผมขอด้นสดเลยนะนายช่วยมาเปิด jump on เครื่องนี้ให้หน่อยครับ นะครับการเปิด jump on จำไว้ดีๆนะเป็นศาสตร์และศิลปะในการที่เราจะ test จอเครื่องหนึ่งทีวีเครื่องหนึ่งแน่นอนครับมาอบรมกับอาจารย์ปรีชาแล้วกลับไปแล้วไม่เสียเหลี่ยม เหลี่ยมมันมีทุกคนแต่ไม่ควรนำมาใช้กับเพื่อนนั่นนะเฟซบุ๊กเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้น นะครับ <laughs> การที่เราเอามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าหลอด LED มันดีนะ backlight มันดีทุกอย่างมันดีแล้วจอมันดีเราสามารถทำได้ด้วยสองมือของเราเอง จินตนาการของเราที่เกิดขึ้นวันนี้ผมก็เลยบอกว่าแอดวันนี้ขอด้นสดนะโดยไม่ต้องอะไรเลยวันนี้ผม test ให้ดูแล้วสังเกตนะครับ สิ่งที่ผมพาทำเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ถอดเมนบอร์ดเขาออกใช่ไหมครับวันหนึ่งถ้าที่ต่างผมบอกแล้วว่าเมนบอร์ดมันเสียผมถอดเมนบอร์ดออกมากองไปแล้วแต่อย่างอื่น